เรื่องราวเปิดด้วย ฝน หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังประสบปัญหาในชีวิตรัก ฝนและแฟนหนุ่ม ฟ้า มีความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะสวยงาม แต่จริงๆ แล้วเต็มไปด้วยความเข้าใจผิดและปัญหา ทั้งสองคนเริ่มมีช่องว่างระหว่างกัน เพราะความไม่สื่อสารและอดีตที่ยังค้างคาใจ หลังจากเหตุการณ์ทะเลาะครั้งใหญ่ ฝนและฟ้าตัดสินใจแยกทางกันชั่วคราว ฝนรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็พยายามยอมรับความจริง และพยายามก้าวต่อไป ฟ้าก็มีความรู้สึกผิด แต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ ฝนตัดสินใจไปเที่ยวต่างจังหวัด เพื่อหาคำตอบในใจและพักผ่อนจากความวุ่นวายในเมือง ที่นั่น ฝนได้เจอกับคนใหม่ๆ และเรื่องราวที่ทำให้เธอเรียนรู้ความหมายของชีวิตและความรัก เธอเริ่มเข้าใจว่าบางครั้งความรักไม่ได้แค่มีความสุขเสมอไป แต่ต้องมีความอดทนและการให้อภัย ระหว่างนั้น ฟ้าเริ่มกลับมาคิดทบทวนตัวเองและความสัมพันธ์กับฝน เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งในเรื่องนิสัยและการสื่อสาร ฟ้าพยายามติดต่อฝนเพื่อขอโอกาสอีกครั้ง แต่ฝนยังลังเลและไม่แน่ใจว่าจะเปิดใจให้เขาได้หรือไม่ ฝนกลับมาที่เมืองและเจอฟ้าในงานเลี้ยงของเพื่อน บรรยากาศระหว่างทั้งสองเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความรู้สึกเก่าๆ ที่กลับมา ทั้งคู่เริ่มคุยกันอย่างจริงใจ ถึงปัญหาและความรู้สึกที่แท้จริงที่ต่างฝ่ายเก็บไว้ในใจ ฝนและฟ้าค่อยๆ เรียนรู้ที่จะให้อภัยกันและกัน ทั้งสองตัดสินใจที่จะลองกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้ง แต่คราวนี้มีความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น พวกเขาเรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่สามารถเติบโตได้จากความผิดพลาด เรื่องราวจบลงด้วยภาพของฝนและฟ้าที่เดินเคียงข้างกันท่ามกลางสายฝน แม้จะมีอุปสรรคและความยากลำบาก แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ฝนตกขึ้นฟ้าไม่ได้หมายถึงความเศร้าเสมอไป แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่